ถ้าคนขาไม่ดี ก็ไปนั่งที่เก้าอี้ เจริญสติสัมปชัญญะ เอาสมาธิพอประมาณพอได้เลี้ยง แต่ถ้าคนขาดีๆร่างกายอุดมสมบูรณ์ ถ้าอยากเป็นนักเลงสมาธิ อย่าไปหานั่งพิงนั่งแอบนั่งอิงตรงนู้นตรงนี้ พวกเราจะเป็นตุ๊กแกกันเรื่อยๆเห็นต้นไม้ต้นไหนเห็นเสาตรงไหนเราเปียเข้าไปละ นั่งพิงสบาย หัวคนไหนหัวงอนงอนนะหัวคอนกลายเป็นหมอนที่ดีที่สุด อาตมา สมัยก่อนเดินธุดงค์ไป จนถึงเมืองอุบลเดินเลียบฝั่งโขงมาถึงพระธาตุพนม ด้วยกัน21องค์ พากันไปกราบนมัสการพระธาตุอธิษฐานใจต่อหน้าพระธาตุซบอกพระพุทธเจ้าใต้พระอุรังคธาตุคือพระธาตุพนม ในคืนนี้เป็นตายร้ายดีจะขอไม่นอนจะปฏิบัติบูชาพระศาสดาถ้าจะตายขอให้ตายในลานพระธาตุนี้ ว่ากันแล้วก็พากันนั่งสมาธิเดินจงกรม แม้ว่ามันจะสว่างสำหรับผู้ที่ไม่เข้มแข็งก็ทั้งเดินทั้งยืนทั้งนั่ง แต่มีคนหนึ่งแกหัวงอนงอน หัวคอนคอน เหล็กเล็กๆเท่าเนี่ยแป๊บ ที่เขาทำ หลังคาทำเป็นเสา แกไปนั่งปั๊บหัวคอนคอนแก ปั๊บเข้าไปพอดีปานหมอนเลย หลับ ยันสว่างกึกเหมือนกันแกก็ไม่ได้นอนแต่ก็หลับเอาเปรียบเพื่อนสบายเลย ทีนี้ถ้าหากเราอยากจะเป็นนักเลงสมาธิ อย่าไปหาที่อิง นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบอย่างนี้ เฉยๆให้เลือดลมมันไหลเวียน ได้สะดวกหลังจากนั้นก็ตั้งกายให้ตรงๆเราได้พูดมาแล้ววันนั้น ตั้งกายตรงเพื่อมันจะไม่ง่วงนอนง่ายเพื่อจะได้เฉลี่ย แบ่งสติสัมปชัญญะพลังงานทางจิต ที่ต้องนั่งตัวตรงนั้น เพื่อสุขภาพด้วยเพื่อป้องกันโรคอื่น ไม่ให้เกิดโรคลมในท้อง นั่งนานๆลมในท้องท้องอืดหลังจากนั้นก็เกิดอาการอีกอันหนึ่ง เส้นโลหิตฝอยทางทวารหนังมันจะขอดหลังจากนั้นเมื่อท้องอืดไม่ถ่ายต่อมาก็เป็นโรคริดสีดวง เป็นโรคต่อมลูกหมากอักเสบเหล่านี้เป็นโรคท้อง ผูก ถ้านั่งตัวตรงๆมันก็ อึดอัดไม่สนุกแต่มันก็ไม่หลับง่าย แต่พอมันเป็นสมาธิขึ้นมาแล้ว แม้แต่จะงอมันก็ยืดยืดยืดขึ้นของมันเองไปถึงจุดนั้นเหมือนมันจะหิ้วเราลอยขึ้นไปบนฟ้ามันยืดของมันขึ้นไปเอง ถ้าเมื่อนั่งตัวตรงตั้งคอดีๆเริ่ม หลับตาลงเอามือวางไว้ตามธรรมดาทับกันธรรมดาเนี่ย หลับตาลง แล้วก็สังเกตด้วยว่าหลับตานี่เหมาะไหมสำหรับเรา บางคนหลับตาลงแล้วร้อน ถ้าลืมตาอยู่สบายแต่ถ้าหลับตารู้สึกมันร้อนในตัว นั่นคืออาการระบายความร้อนไม่พอ ถ้าตั้งใจมากหน่อยก็ยิ่งร้อนเพราะลมหายใจในช่วงนี้กำลังไม่สม่ำเสมอท่ามกลางความตั้งใจเกินไป เราอย่าตั้งใจเกิน ให้มันเกิดความพอดีเหมือนนั่งเล่นนี่อย่าตั้งใจจนเกินไปอย่าตั้งใจเพ่งเกิน ส่วนไหนมันกดมันเกร็งก็อย่าให้มันเกร็งในร่างกาย หลับตาลงไปถ้ามันร้อน แล้วก็ความคิดพล่าน ในขณะที่หลับตาหายใจเข้ายาวๆหายใจออกยาวๆมีหายใจเข้าลึกๆละเอียด ดูด้วยว่าการหลับตาชนิดนั้นมันเหมาะกับเราไหม ถ้าหลับตาแล้วมันคิดมากแล้วมันตัวร้อนอึดอัด มันจะไม่ถูกกับเราก็ได้ ลองลืมตาเพราะอานาปานสตินั้น บอกชัดแล้วว่าตาไม่ลำบาก นะกายโยกิรมตินะจักขูนิ กายไม่ลำบากตาไม่ลำบาก จะหลับจะลืมไม่จำกัด ทีนี้เราลองลืมตาถ้าหากหลับตามันคิดมากมันร้อน ลืมตามองไปข้างหน้า ประมาณสัก2 เมตร 3 เมตรจุดใดจุดหนึ่งเพ่งลงไป สายตาจดจ้องตรงนั้น สติจดจ้องอยู่ที่ลมหายใจ ถ้าเห็นว่ามันหนักในหน้าผาก ความคิดน้อยมันหนักในหน้าผากก็จับสายตามองไกลออกไปกว่าเก่า หรือ ถ้ายังไม่ดียังรู้สึกอึดอัดมองไปไกลๆมองไปสุดขอบฟ้าสุดสายตาโดยไม่จดจ้องกับสิ่งใดเป็นอนิมิตตสมาธิชนิดที่ไม่ถือภาพใดๆเป็นเครื่องหมาย เห็นก็เหมือนไม่เห็นถ้าใครทำได้จะเก่ง ลืมตาอยู่ไม่เห็นใครทำได้ไม่เก่ง มีอยู่นะมันอยู่ใกล้ๆกันนะกับที่มันเห็น ลืมตาอยู่ไม่เห็นไม่เห็น มันไกล มันไกลเกินกว่าที่จะมาเห็นสิ่งใกล้ๆเนี่ยสุด ถ้าใครทำถูกไปสมาธิขึ้นมาทันที เรื่องง่วงนอนก็หมดปัญหาง่วงนอนก็หมดปัญหา ไม่มีง่วงแต่จะให้มันง่วงลองหลับตาเดี๋ยวเดียวก็หลับปั๊บ ไปเลย ทีนี้ถ้ามันสงบมากเข้ามันค่อยหลับมันเองหลับมันเอง เรียกว่าหลับนอกตื่นใน ขอให้เข้าใจไว้ก่อนว่าบางคน ลืมตาดี คิดน้อยๆไม่อึดอัดผ่อนคลาย แต่บางคนลืมตาไม่ได้เรื่อง เหมือนนั่งเล่นเฉยๆเห็นอะไรคิดไปนั่นพวกวิตกจริตที่คิดมั่วเห็นคนไหนผ่านมาคิดเห็นต้นไม้เห็นต้นไม้เห็นนกเห็นกาเลยคิดมั่วไปหมด บางคนถนัดหลับถ้าหลับไม่เห็นอะไรเลยดีแล้วหลับตา หลับตา แล้วก็เริ่มหายใจ เมื่อกี้ เราสวด บอกว่าโซสโตอสสติโสสโตปัสสติปริมุขังสติงปตเปตวา มีสติอยู่เฉพาะหน้าแล้วก็หายใจเข้าหายใจออกนี่เริ่มต้นนะสตาร์ท พอหลับตาหรือลืมตาก็ตามมีสติเฉพาะหน้าก็หมายความว่าเฉพาะหน้าภายในคืออยู่กับปัจจุบัน เฉพาะหน้าภายนอกก็คือสร้างความรู้สึกไว้ส่วนบนกับไปข้างนอกแค่นี้ หายใจเข้าใจออกธรรมดา หลังจากนั้นก็เริ่มทีคังวาทีคังแปลว่ายาว breathing long he know I am breathing long in and out. This is the first time. หายใจเข้ายาวออกยาว รู้ตัวทั่วถึงว่าเราหายใจเข้ายาวออกยาวตอนนี้รู้เฉยๆรู้เฉยๆหายใจเข้า ลึกๆปล่อยออกไปถ้าหากมันไม่ถนัด เข้าไปแล้วก็อัดไว้ดัด ดีๆ ตอนนี้จะสามารถรักษาโรคบางชนิดได้ หลายๆโรคเลย แม้แต่ปวดแข้งปวดขาปวดหัวเข่าปวดขาพับ ถ้าใครรู้จักทำใช้ลมเนี่ยดัน เข้าไป ไม่รู้สึกอึดอัดนะดัน เข้าไป หายใจขยอเข้าอีกดันเข้าไปขยอเข้าปล่อยออกทีเนี้ย ไหล ออกมาเราจะเห็นมันไหลตั้งแต่เท้าออกมา ตามตัวว่าออกมา ถ้าอย่างนี้ความเจ็บปวดรวดร้าวทั้งหลาย ก็ค่อยๆหมดไปง่วงนอนก็ทำอย่างนี้ได้ ส่งความรู้สึกไปส่วนบนหายใจเข้าลึกๆหยุดอัดและส่งความรู้สึกขึ้นข้างบนนู่น เป็นลมอันเกิดจากจิตเรียกว่า กัมมชวาตะ จิตตะวายโยติดจิตตวายโยลมแห่งจิตเพ่งขึ้นข้างบนแล้วก็เพ่งดัน ดันดัน แน่นเข้าไปข้างบน หายใจขยอเข้าแล้วค่อยปล่อยออกมาจะเห็นมันไหลจากข้างบนลงมาข้างล่าง ความง่วงเหงาหานอนก็ เบาบางไป แต่ถ้าอากาศมันร้อนเราปวดหัวเราอะไรอย่าไปดันมันเพ่งลงข้างล่าง เพ่งสร้างความรู้สึกไว้ข้างล่างหายใจเข้าใจออกตามธรรมชาติเพ่งลงข้างล่าง ความรู้สึกปวดหัวข้างบนมันจะลดลงปวดหัวมีสองชนิด หนึ่งดันสูง สองดันไม่พอ อยู่ในที่อับหายใจไม่พอออกซิเจนไม่พอสมองขาดออกซิเจนปวดหัวเราออกมาที่โล่งนั่งสมาธิปึ๊ก หายใจเข้ายาวๆดัน เพ่งขึ้นข้างบนดัน หายใจเข้ามาอีกขยอมาอีกดันเข้าไปอีกก่อนที่มันจะออกจริงๆไม่ให้มันรีบออกขยอเข้ามาแล้วปล่อยทีนี้จะเห็นว่าข้างบนก็ไหลย้อนคืนมา แล้วโปร่งโล่งข้างบน ทำนานๆทำบ่อยๆถ้าทำอย่างเนี้ยทำบ่อยๆ4 ครั้ง 5 ครั้ง 6 ครั้ง 7 ครั้งความปวดหัวอันเกิดจาก ออกซิเจนไม่พอในสมองอย่างนอนในที่อับตื่นมาใหม่จะปวดหัวมันก็หาย ทีนี้อยู่ดีๆมันปวดเหลือเกินเนี่ยอะไรอะไรมันพอแสดงว่าความดัน ในร่างกายเนี่ย มันสูงมากความดันโลหิตสูงไปวัดก็รู้ทันทีเลย ผู้ที่เจริญอานาปานสติไม่ต้องกลัวความดันสูงความดันต่ำ ไปทำให้หมอวัดเดี๋ยวนี้หมอก็ตกใจว่าทำไมดันสูงเหลือเกิน สักพักหนึ่ง ควบคุมให้ละเอียดละเอียดไปวัดอีกก็ตกใจอีกว่าทำไมมันต่ำเหลือเกิน พอเห็นนั้นศึกษาให้ดีๆศึกษาให้ดีๆอานาปานสตินี้ มันละเอียด อานาปานสติยัสสะปริปุณณาสุภาวิตายถา ปุเพ พุทเทนะเทสิตาโสอิมังโลกังปภาเสติอภามุตโตวจันทิมา บุคคลใดเจริญอานาปานสติ ให้บริบูรณ์ตามลำดับ ปริ ปุณณาปริภาวิตา อบรมยิ่งขึ้นไปให้มันสมบูรณ์ อนุบุพพังปริจิตาตามลำดับตามลำดับตั้งแต่ลมยาวไป จนถึงขั้นสุดท้าย16ขั้นนั่นแหละจึงบอกว่า ตามลำดับที่พระพุทธเจ้าสอน บุคคลนั้นจักยังโลกนี้ให้ส่องสว่างเหมือนพระจันทร์โคจรออกจากกลุ่มเมฆฉะนั้น เมื่อเราหายใจเข้าหายใจออกยาวสั้นหายาวออกยาวเข้าพอสมควรแล้วก็ผ่อน ปล่อยตามธรรมชาติมันก็จะสั้นลงสั้นลงร่างกายเย็นลงถ้าตัวมันจะงอก็ยืดขึ้นใหม่ เพื่อมันไม่เหงานอน แต่ถ้ามันตื่นมันเด่นมันสงบง่ายก็ปล่อยมันเลยทีนี้ หลังจากนั้นลมหายใจนี่มันสั้นต่อมามันก็จะ เห็นกายทั้งปวงก็คือเห็นลม เมื่อมันเริ่มสงบลงเราก็จะเห็นกายทั้งปวงโดยอาการดิ้นดิ้นดิ้นในตัว เหมือนมันมีตัวมีตนวิ่งไปวิ่งมาในร่างกายในหัวในเอวในข้างในหน้าในตา นั่นอาการดิ้นอย่างนั้นแหละ ดิ้นตรงไหนเราก็รู้ตรงนั้น พอเราหายใจเข้ายาวๆปล่อยออกไปเราดูก็เห็นมันไหลไปไหลมาทั่วร่างกาย อย่างนี้เรียกว่าสัพพกายะปฏิสังเวทีรู้พร้อมเฉพาะกายทั้งปวงทั้งหมดคือลมทั้งหมด หลังจากนั้นเราก็ปล่อยให้มันคลามมิ่งคลามมิ่งคลามมิ่งจะทำให้มันระงับประสัมภยัง ไม่รู้กายทั้งปวงแต่จะทำให้ลมสงบ หายใจแผ่วลงแผ่วลงแผ่วลง ในช่วงนี้หูได้ยินเสียงบางท่านตาก็จะเห็นสิ่งที่มันไหลไปไหลไปไหลไปเกิดโอกหานิมิต ต่อมาก็เอานิมิตอันนั้นแหละมาดูเราได้พูดไว้แล้วในวันก่อน เพ่งดึงเข้ามาใกล้ผลักออกไปไกลๆทำให้มันเล็กทำให้มันใหญ่ วนไป เวียนมานานนานเข้า ความรู้สึกว่าตัวเราเป็นผู้เพ่งกับสิ่งที่ถูกเพ่งก็ไปรวมกัน เหมือนผู้คนย่องไปยิงนกตกป่า บางทีตาเขาจ้องที่นก ถือปืนถืออะไรเขาเดินไป เขามีความรู้สึกอยู่บริเวณนี้ จิตเขาไปจ้องอยู่กับไอ้นนในขณะนั้นเขาลืมแม้กระทั่งหายใจ เขาลืมแม้กระทั่งหายใจเลย จิตชนิดนี้ เมื่อมันน้อยลงน้อยลงกำลังเพ่ง นิมิตที่เป็น ปฏิภาคที่เราเห็นแล้วทำให้มันเล็กทำให้มันใหญ่ทำให้มันใกล้ทำให้มันไกล แม้แต่ลมหายใจนี่มันก็ลืมดูของมันมันน้อยลงน้อยลงมันไปรวมอยู่ที่โน่นหลังจากนั้นก็เป็นวูบว่า เหมือนตกจากที่สูง ถ้าเราไม่ถอนจิตก่อนดูไปดูไปอีกหน่อยมันก็เข้าไปข้างในพลุบเข้าไปดับตัวลงไปเงียบ สงบเย็นดนนี้ก็มาถึงขั้นเดียวว่ากายลำงับปัสสัมภยัง จิตสังขารัง ถ้าลำงับมากก็ปีติมาก ถ้าลำงับน้อยก็ปีติน้อยเราทั้งหลายนั่งอยู่ตรงนี้มันลำงับนะ ถ้าลำงับถึงขนาดดิ่งไปอย่างนั้นปีติก็ล้นเหลือ ข้อที่ห้าต่อมาเราเปิดหนังสือดูก็ได้หลังจากกายลำงับแล้วก็มาถึงคำว่าปีติปฏิสังเวที ถ้ามันลำงับมากปีติมันก็มากคือถ้ามันเข้าไปข้างในสู่อัปปนาสมาธิ เป็นฌานที่หนึ่งในปีติมากล้นเหลือเลย เอิบอิ่มซาบซ่านอยู่ ทีนี้อย่าลืมว่าแม้จะไม่เข้าไปอย่างนั้นมันก็มีปีติ ปีติอย่างไรเรานั่งไปเนี่ยเพียงแต่ลมหายใจละเอียดละเอียดลง ปล่อยตามธรรมดาร่างกายก็เย็นลงเย็นลง ท่านจะรู้สึกขนลุกเยือก นั่นนะเข้าปีติมันเกิดซ้อนขึ้นมาในกายลำงับนั้น จิตใจเริ่มอ่อนโยนน้ำตาไหล บางคนนั่งไปก็น้ำตาไหล น้ำตามันคอยแต่จะไหลไม่ได้รู้ว่าตนเองไม่ได้ดีอกดีใจไม่ได้เสียใจอะไรแต่ลึกๆนะมันอุ่นๆมันภูมิๆอะไรอยู่ น้ำตาไหล ออกมาใจอ่อน อยู่ด้วยกันหลายๆคนมองเห็นคนโน้นคนนี้เงียบรู้สึกใจอ่อนโยน เห็นผู้หญิงแก่ๆสักคนหนึ่งก็คิดถึงแม่คิดถึงพ่อเห็นผู้ชายแก่ๆสักคนหนึ่งอะไรพวกนี้ จิตใจมันอ่อนโยนผิดปกติน้ำตามจะไหล หนักๆเข้าก็ไหลจริงๆนั่นปีติมันเป็นลำดับลำดับ แล้วแต่กายจะรำงับขนาดไหน เพราะกายรำงับลงไปนั้นจิตมันก็รำงับด้วยในขณะนั้น ฌานที่หนึ่งปฐมฌานนั้นมันจึงมีสิ่งที่เรียกว่า วิตกวิจารปีติสุขเอกคตา เอกคตาลงไปในนั้นออกมาก็มีปีติล้นอยู่อีกอย่างเก่า ตัวปีติที่มันมากเกินไปนี่ มันจะทำให้สติเผลอเลื่อนลอยไปติดอยู่กับตรงนี้ มันจะ ปีตินี้มันจะหลังจากปีติลดลงมันจะเกิดความสุขเกิดความพอใจตนเองชาตินี้ทั้งชาติเนี่ย เราได้พบสิ่งที่ประเสริฐที่สุดในขณะนี้ถ้าใครจะเอามีดเอาดาบมาตัดคอเรา เราจะไม่เสียใจเลยเราพอใจอยู่อย่างนี้ มันถึงขนาดนั้นนะปีติแล้วมันก็ส่งไปถึงความสุขอย่างนี้ ต่อไปมันก็จะปรุง ความสุขชนิดนั้นมันปรุงไม่ดีนักมันจะคิด ดีคิดดีเพราะนั้นมันส่งกันสามอันนี้ ปีติเกิดขึ้นขนาดไหนความสุขก็เริ่มขึ้นขนาดนั้นซ้อนกันไป แล้วความคิดต่อจากนั้นก็จะคิดดี คิดจะไปตอบบุญแทนคุณพ่อแม่คิดจะไปสร้างสรรค์สังคมคิดจะไปช่วยเหลือเจือจุนคิดจะทำคุณงามความดีทุกอย่างที่มันมีในโลกนี้ถ้าเราจะทำได้ ก็ได้แต่คิดเฉยๆนั่นแหละไอ้ตัวคิดนี่เรียกว่าจิตตสังขารังเห็นไหมนะมันส่งกันไป ข้อที่4 5 6จิตตสังขารังปฏิสังเวทีถ้าเราไม่รู้ไปตั้งแต่นี้แต่นี้แต่นี้มันส่งพืชเดียวไม่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวจิตสงบออกมาแล้วทำไมมันคิดแต่สิ่งดีๆนั้นมันเลยไปเลยมันเป็นพลังส่งไปตั้งแต่ปีติและความสุข ถ้าสุขมากมันก็คิด มากคิดดีๆนี่คิดมากเลย ในช่วงนี้ถ้าไปรักผู้ใดก็รักมาก ลูกเต้าจะรักพ่อรักแม่ก็ตรงนี้เอง